ความไม่ประมาท เป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอด 45 พรรษา มาประชุมรวมกันอยู่ในความไม่ประมาททั้งสิ้น ดังจะเห็นได้ จากปัจฉิมโอวาท ก่อนพุทธปรินิพพาน ที่พระองค์ตรัสเตือนภิกษุทั้งหลาย ให้นึกถึงสังขาร ร่างกายที่ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายไป เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้ว จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งสิ้นในโลก แล้วดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความไม่ประมาท คือ ดำเนินจิตอยู่ในหนทางสายกลาง เอาสติ ควบคุมใจ ให้หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดเวลานะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในจิตตวรรค วรรณาว่า ทูรังคมังเอกจรัง อสรีรังคุหาสยัง เยจิตตังสัญญเมสันติ โมขันติมารพันธนาติ ชนเหล่าใด จักสำรวมจิตนี้ ซึ่งไปได้ไกล เที่ยวไปโดดเดี่ยว ไม่มีรูปร่าง อาศัยถ้ำคือร่างกายไว้ได้ ชนเหล่านั้น จักพ้นจากบ่วงแห่งมารได้ ผู้ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากบ่วงมารได้เนี่ย ก็เพราะไม่สามารถสำรวมระวังจิต ให้อยู่ภายในตัว ส่วนใหญ่แล้วนะ มักจะปล่อยใจไปตามกระแสกิเลส แล้วไปยึดติดอยู่กับคนสัตว์สิ่งของนอกตัว ซึ่งเป็นเบญจากามคุณทั้งหลาย คือ รูปเสียง กลิ่นรสสัมผัส และธรรมารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงทรงสอน ให้สำรวม ระวังจิตดวงนี้ให้ดี ให้หยุดนิ่ง อยู่ในกายยาวาหนาคืบ กว้างศอกนี่แหละ แล้วก็รักษาไว้ให้ผ่องใส เครื่องล่อภายนอก จะได้ไม่สามารถ ดึงใจของเราให้หลุดออก จากฐานที่ตั้งไปได้ พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ท่านเป็นผู้สำรวม ระวังจิตได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องผูกแห่งมารทั้งหมด ทั้งที่เป็นของหยาบและของละเอียด ของมนุษย์หรือทิพย์ ไม่สามารถมารัดลึงจิตใจของท่านเอาไว้ได้ ท่านมีความสุข อยู่กับกระแสธรรมภายใน ซึ่งเกิดจากการเข้าถึงกายธรรมอรหัต ใจของท่านจึงเป็นอิสระ หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นทุกอย่าง เมื่อหลุดจากเครื่องผูกแห่งมารได้ จึงมีอธิปไตย ความเป็นใหญ่ในตน ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร และยังสามารถต่อกรกับมาร ผู้มีอานุภาพมากได้อีกด้วย เหมือนดังเรื่องของพระอุปคุตเถระ ผู้มีฤทธานุภาพมาก ที่หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อวานนี้นะจ๊ะ ว่าท่านน่ะเป็นผู้สามารถ ต่อกรกับท้าววัสวัสดิมาร ผู้มีอานุภาพมากได้ สืบเนื่องจากเมื่อวาน ถึงตอนที่ท้าววัสวัสดิมาร ได้ลงมาทำลาย การฉลองมหาเจดีย์ 84,000 แห่ง ที่พระเจ้าอโศกได้จัดขึ้น พระอุปคุตก็ทำหน้าที่เข้าขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์ แม้พญามารจะบันดาลให้ฝนลูกไฟ ที่ร้อนแรง ตกใส่ในบริเวณพิธี พระเถระก็ใช้ฤทธิ์หอบเอาหาฝนทั้งหมด ไปตกนอกจักรวาล จากนั้นจอมมารก็เนรมิตเป็นโคใหญ่ วิ่งปรีไปด้วยความโกรธ หมายจะชนประทีปในพิธีให้แตกทำลาย พระเถระก็เนรมิตกาย เป็นพยัคฆ์ใหญ่ วิ่งไล่ตะปบโคถึก โคนั้นก็ร้องด้วยสำเนียงพิลึก จนเป็นที่ขนลุกขนพอง สยองเกล้าของผู้ที่มาร่วมงาน เมื่อผู้มีฤทธิ์ทั้งสอง ประลองฤทธิ์กันได้สักครู่หนึ่ง โคถึก ก็ล้มลงถึงความปราชัย กลับกลายเป็นนาคราช มีเจ็ดเศียร เข้าคาบกายพยัคฆ์ใหญ่ ฝ่ายพยัคฆ์ใหญ่ก็กลับกลายเป็นพญาครุฑตัวใหญ่มหึมา คาบศีรษะพญานาค ลากไปมาให้ถึงความปราชัย พญามารก็ละจากเพศนาค แปรภาคเป็นยักษ์ดุร้าย ในตาถลน ถือกระบองทองแดงใหญ่เท่าลำตาล กวัดแกว่งเข้าประหัตประหารพญาครุฑ อย่างดุดัน พระมหาเถระ ก็รีบรุดแปลงกายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นอีก2 เท่า ใช้กระบองเข้าทุบตีประหารเศียรพญามาร ฝ่ายพญามารหมดหนทางสู้แล้วก็สิ้นฤทธิ์ จึงแสดงตนให้ปรากฏ และแสดงอาการยอมแพ้ พญายักษ์ใหญ่ก็กลับกลายเป็นพระมหาเถระตามเดิม และก็เนรมิตซากสุนัข ที่มีกลิ่นเหม็นเต็มไปด้วยหมู่หนอน ให้ลอยไปคล้องพันคอพญามาร อย่างรวดเร็ว พร้อมกับอธิษฐานจิตมั่นว่า ผู้ใดผู้หนึ่ง ถึงแม้มาดว่าเป็นเทวดาอินทร์พรหม จงอย่าได้สามารถ ปลดเปลื้องสุนัขเน่านี้ ออกจากคอของมารนี้ได้ เมื่อกล่าวประกาศเป็นคำขาด ด้วยอำนาจอธิษฐานบารมีมั่นแล้ว ก็ขับไล่ไสส่งพญามารไปให้พ้น จะได้มารบกวนพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้อีก พญาวัสวดีมาร ซึ่งมีซากอสุภะ สุนัขเน่า พันธนาการที่คอ จะปลดเปลื้องอย่างไรก็ไม่ได้ จึงเกิดความละอาย ต่อเหล่าทวยเทพเป็นอย่างยิ่ง ได้เหาะไปขอให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ ให้ช่วยแก้บ่วงสุนัขเน่านี้ ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็อัญชลีกร ด้วยคารวะกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าไม่สามารถช่วยได้หรอก จึงเหาะไปหาพระอินทร์ ท้าวสุยามาเทวราช และท้าวสันตดุสิตเทวราช ท้าวนิมิตเทวราช ท้าวปรินิมิตเทวราช แม้จะเหาะขึ้นไปถึงพรหมโลก ไปหาท้าวสหัมบดีพรหม ท่านผู้มีฤทธิ์เหล่านั้นก็ได้แต่กล่าวว่า พระมหาเถระรูปนี้น่ะ เป็นพระอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญา มีมเหศักดานุภาพมาก พวกเราน่ะไม่สามารถ แก้พันธนาการนี้ให้แก่ท่านได้หรอก ท่านจงกลับลงไปหาภิกษุองค์นั้นเถิด พญามาร ได้สดับเช่นนั้น ก็มีหฤทัยท้อแท้สิ้นฤทธิ์ จึงคิดกลับมาหาพระเถระเจ้า ได้เข้าไปวิงวอนให้ช่วยปลดเปลื้องอสุภะพันธนาการ แต่พระมหาเถระ ได้บังคับให้ไปที่ภูผาบรรพต แล้วใช้ประคตเอวของท่าน ผูกพันคอพญามาร รวบมัดเข้ากับภูเขา แล้วกล่าวสำทับซ้ำลงไปว่า ท่านจงอยู่ที่นี่ จนกว่างานฉลองพระสถูปเจดีย์จะเสร็จสิ้น ครั้นกล่าวแล้วก็ปล่อยให้พญามารอยู่ตามลำพังผู้เดียว เป็นเวลาถึง7 ปี เมื่อพญามารถูกผูกมัดติดกับภูผาบรรพต ใจก็รันทด เศร้าสร้อย ที่ต้องจากทิพยวิมานของตน มาทนทุกข์ทรมานนาน ก็เริ่มคลายความพยศโหดร้าย และก็หวนนึกถึงพระพุทธคุณ ในการกล่าวรำพันออกมาว่า เมื่อพระพุทธองค์ทรงสถิตเหนือรัตนบัลลังก์ ภายใต้มหาโพธิบัลลังก์ ข้าพระบาท เกิดความริษยา ขว้างจักราวุธอันคมกล้า สามารถตัดวชิรบรรพตให้ขาดลงได้ แต่ทรงอาศัยพระพุทธานุภาพ จากนั้นก็กลายเป็นพวงดอกไม้บูชา อาวุธทั้งหลายที่บริวารของข้าพระบาทขว้างไป ก็กลับกลายเป็นพวงบุปผาชาติ ตกลงมายังพื้นพระสุธา ข้าพระบาท ผู้ชื่อว่ามาราธิราช ก็ถึงความพ่ายแพ้แก่พระองค์ ซึ่งทรงมีพระมหากรุณา ขอพระองค์จงทรงมาเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพระองค์ในกาลบัดนี้เถิด แต่ปางก่อน ข้าพระองค์ได้หลงผิดไปทำอันตราย แก่พระชินสีเป็นอันมาก พระองค์จะทรงทำโทษแก่ข้าพระองค์เพียงนิดหน่อย ก็ไม่ได้มีเลย แต่บัดนี้เนี่ย สาวกของพระองค์ เจ้าไม่มีความกรุณาเอาเสียเลย ทรมานในข้าพระองค์เสวยทุกข์ทรมาน แสนสาหัสเห็นปานนี้ ท้าวพญาวัสวดียิ่งคิดลำพัน ก็โศกสัน และโกรธาเอาบาทากระทืบบรรพตภูผา เสียงดังสนั่น แล้วก็อุทานว่า หากข้าพเจ้า มีกุศลสมภาร ได้สั่งสมบุญไว้ในอนาคตกาล ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้า ผู้มีมหากรุณาต่อสัตว์ อันไม่มีประมาณได้เถิด เมื่อพญามารเปล่งวาจาปรารถนาพุทธภูมิ พระมหาเถระ ก็ได้ยินได้ฟังคำลำพึงลำพัน ของพญามารอยู่ ก็ปรากฏและกล่าวว่า ท่านจงอดโทษแก่อาตมาด้วยเถิด ประโยชน์ของท่านคือการปรารถนาพุทธภูมิ อาตมาก็ได้ให้บังเกิดขึ้นแล้ว พญามารถามด้วยความน้อยใจว่า พระผู้เป็นเจ้าเป็นพุทธสาวก ทำไมจึงไม่มีใจกรุณาปราณี มาทำโทษแก่ข้าพเจ้าแสนสาหัสถึงป่านนี้ พระเถระก็ตอบว่า เรากับท่านเป็นคู่ทรมานกัน เราปรารถนาดีต่อท่าน ด้วยวิธีการแบบนี้ จึงไม่ได้แสดงมหากรุณาต่อท่านเหมือนดังพระพุทธองค์ เราได้ทำโทษแก่ท่านครั้งนี้ เพื่อให้ท่านมีจิตยินดี ปรารถนาพุทธภูมิ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ท่านจงหมั่นอบรม บ่มบารมีให้แก่รอบ เพื่อมุ่งโพธิญาณเถิด ตั้งแต่นั้นมา ท้าวสวัสดิมาร ก็มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในอนาคตกาล ท่านก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่า พระพุทธธรรมสามี เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวในกัปนั้น มีไม้รังเป็นโพธิสถาน รองรับการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ ในยุคสมัยนั้น ท่านจะได้สั่งสอน ให้เวไนยสัตว์ บรรลุอมตะธรรมเป็นอันมากทีเดียว นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ ซึ่งที่ผ่านมา ท่านได้พลั้งพลาด ไปเข้าหมู่มารที่สถิตอยู่ในสวรรค์ ชั้นปรนิมิตวสวัสดี เป็นเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะ ว่าวิถีชีวิตเราน่ะ พลิกผันกันได้ จากดีกลายเป็นร้าย และจากร้ายกลายเป็นดีได้ ขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าจะเลือกทำอย่างไหน เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นฝ่ายพระ เป็นผู้มีเชื้อของความดี ของธาตุธรรมฝ่ายขาวที่เป็นสุขธรรม ก็ให้มันสำรวม ระวังจิตเอาไว้ให้ดี อย่าได้ประมาทไปหลงทางมาร ให้ใจน่ะเป็นพระ คิดพูดทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแนะนำสั่งสอนเอาไว้ แล้วก็มารักษาใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ เราก็จะดำรงอยู่บนเส้นทางพระนิพพานตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ